บทที่ 25 ห่วงพันธนาการ ในเมื่อกู่ซือจางไม่ได้มาจากลัทธิจินไตทำไมเธอถึงมีความรู้สึกไม่พอใจ เหมือนเธอต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง และดูเธอจะไม่ชอบลัทธิจินไตในตอนนี้ เจิ้งลู่อยู่ขมวดคิ้ว มันแปลกจริงๆฉันตรวจสอบภูมิหลังของเธอหลายครั้ง ไม่มีสิ่งใดเกี่ยวข้องกับลัทธิจินไตเลย จู่ๆทักษะการทำนายดวงชะตาและฮวงจุ้ยของเธอก็มีอย่างกระทันหัน ฉันพบผู้เฒ่าหลายคนจากซวนเหมินไม่มีใครสามารถค้นพบสุสานขนาดใหญ่ ทำไมถึงซ่อนไว้ได้เป็นเวลาหลายปี ลืมมันไปซะตราบใดที่ความสามารถดังกล่าวไม่ได้ถูกสมาคมซวนเหมินได้ไป เราก็ยังมีโอกาส ระหว่างทางกลับบ้านระบบเงียบไม่กล้าหายใจ รู้สึกได้ว่าอารมณ์ของกู่จือซางไม่เสถียรมาก เหมือนกับภูเขาไฟที่กำลังจะปะทุซึ่งค้างอยู่ชั่วคราว ทันทีที่เธอเข้าไปในบ้านกู่จือซางก็นั่งบนเก้าอี้หวาย เธอถอนหายใจด้วยความโล่งอก นวดจุดฝังเข็มที่มุมคิ้วอย่างอ่อนโยนด้วยปลายนิ้วสีซีดของเธอ และพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาชั่วขณะหนึ่ง ระบบคุณรู้ว่าความสามารถของฉันฟื้นตัวแล้ว 70% ใช่ฉันรู้สึกได้ ระบบพูดอย่างอ่อนแรง หลังจากได้รับพลังบุญที่ได้รับจากเส้นเลือดมังกร การไหลเวียนอย่างเป็นระบบของกูจือซางในร่างกายของเธอนั้นชัดเจนที่สุด จากมุมมองของระบบ เธอเป็นเพียงวิญญาณที่แข็งแกร่ง แต่ตอนนี้กูจือซางซึ่งร่างกายและวิญญาณเหมาะสมกันเกินครึ่ง ทำให้ระบบรู้สึกถูกกดขี่จริงๆ กูจือซาง ถ้าอย่างนั้นคุณควรรู้ด้วยว่าถ้าฉันพยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำลาย ฉันจะสามารถลบคุณออกจากร่างกายของฉันได้ ระบบ มันตกใจมากและร้องว้าว พี่ซางฉันเชื่อฟังมากและฉันไม่ได้บังคับให้คุณทำตามโครงเรื่องเดิมอย่าลบฉัน ถ้าอย่างนั้นฉันขอถามคุณว่าเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ น้ำเสียงของกูจือซางข่มขู่ ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับท่านผู้นำลัทธิคืออะไร ไม่แปลกใจเลยที่ร่างกายนี้จะเข้ากับเธอได้ดี และไม่แปลกใจเลยที่บุคคลในโลกใต้พิภพล้วนเป็นใบหน้าของคนรู้จักเก่า นี่ไม่ใช่โลกแห่งหนังสือเลยมันเป็นเวลาหลายร้อยปีหลังจากเวลาของเธอ หวังเซียวเล่อกล่าวว่าเมื่อ800ปีก่อนจุนฮงได้เป็นผู้นำลัทธิและประวัติศาสตร์ของเวลานั้นตรงกับที่เธอจำได้อย่างสมบูรณ์ เพราะนิกายจินไตจุนฮงคืออาจารย์ของเธอ ในความเป็นจริงหลังจากที่อาจารย์ถึงแก่กรรมกู่จือซางเป็นผู้เข้ารับตำแหน่งนิกายจินไต หลังจากการรวมเป็นหนึ่งอย่างสมบูรณ์เธอได้เพิ่มกฎอีกข้อหลังจากกฎ3การไม่ยึดติดของลัทธิจินไตก็คือ ข้อ 4 ผู้คนในลัทธิจินไตไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้คาถาในทางที่ผิดเพื่อทำความชั่ว แต่ในบันทึกของโลกนี้จุนฮงไม่มีลูกศิษย์สืบทอดและชื่อของเธอกู่จือซางก็ถูกลบออกไปทั้งหมด เจ้าหน้าที่ยมโลกและผู้คุมวิญญาณที่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่เขาจำเธอไม่ได้เลย สมาคมซวนเหมินก็กลายเป็นแอ่งโคลน ระบบสำลักและพูดด้วยเสียงต่ำ ถ้าฉันต้องพูดอะไร บอกได้เพียงว่าคุณจะรู้สึกมีความสุขมากเมื่อได้ดูดซับพลังแห่งบุญเท่านั้น ดูเหมือนว่ายิ่งคุณดูดซับพลังบุญมากสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น พลังแห่งบุญจะเกี่ยวข้องกับสวรรค์หรือไม่ กู่จือซางคิดลึกๆเมื่อโทรศัพท์ในกระเป๋าของเธอดังขึ้น ผู้โทรคือหยูตงชิว ซางซาง ตอนนี้คุณควรอยู่ที่หลงเฉิงใช่ไหมฉันมีอะไรจะบอก คุณรู้ไหมว่าผู้จัดการของคุณกำลังมาหาผู้อำนวยการหลิว อีกครั้งคุณทำให้เขาขุ่นเคืองใจได้อย่างไรเขาจะกำจัดคุณ ทุกคนในแวดวงรู้ว่ากู่จือซางและเฉียนเจิ้งผู้จัดการของเขาไม่ลงรอยกัน แต่นี่เป็นครั้งแรกที่อยู่ตงชิวเห็นเขาเพราะเขาต้องการกำจัดศิลปินของเขา เมื่อได้ยินสิ่งนี้กู่จือซางจำได้ว่ามีระเบิดซ่อนอยู่ข้างเขาผู้จัดการเฉียนเจิ้งที่มีผีเด็กอยู่ข้างๆ เธอขมวดคิ้วเล็กน้อยเขาทำอะไรอีกแล้ว อยู่ตงชิว ฉันจะพูดเรื่องนี้ในภายหลังฉันโทรมาถามว่าคุณว่างไหม ผู้เฒ่าคนหนึ่งในครอบครัวเพื่อนของฉันเพิ่งเสียชีวิต แต่มีบางอย่างผิดปกติกับงานศพเขาสงสัยว่าคนชรายังคงห่วงบางอย่างอยู่คุณพอจะช่วยได้ไหม เนื่องจากคนที่พูดคืออยู่ตงชิวกู่จือซางจึงไม่ปฏิเสธ สถานการณ์เป็นอย่างไร เป็นแบบนี้ค่ะวันจันทร์ที่แล้วแม่เพื่อนเป็นโรคหัวใจที่บ้าน เหตุเกิดในห้องนอนของเธอเอง เพราะเกิดขึ้นกระทันหันและไม่มีใครอยู่รอบข้าง กว่าจะรู้ตัวก็ส่งตัวไปหาหมอก็สายไปเสียแล้ว เนื่องจากไม่พบปัญหาใดๆในโรงพยาบาล เพื่อนของฉันจึงอยากจัดงานศพให้อย่างสมเกียรติ แต่ระหว่างงานศพก็มีปัญหาตามมา อยู่ตงชิวกลืนน้ำลาย เธอเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่รู้เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ในฐานะเพื่อนในแวดวง เธอยังไปมอบพวงหรีดให้ในงาน และเธอได้เห็นสิ่งแปลกประหลาดในงานศพด้วยตาของเธอเอง หลังจากประสบกับผีที่มาฆ่าเธอเป็นการส่วนตัว เธอกลัวเรื่องดังกล่าวอย่างมากและเสียงของเธอก็สั่นเล็กน้อยเมื่อเธอนึกถึง หญิงชราอายุเกือบจะ70 ปีแต่นางไม่ได้ไปอย่างสงบ ไม่ใช่งานศพที่มีความสุขแต่นางเป็นหญิงชราที่ใจกว้างมากเมื่อยังมีชีวิตอยู่ เพื่อนๆไม่อยากให้เธอจากไป ดังนั้นพวกเขาได้ไปที่นั่นเพื่อแสดงความอาลัย นอกจากนี้หญิงชราชอบฟังโอเปร่ามาตลอดชีวิตเธอ จึงจัดคณะงิ้วพื้นบ้านประกอบการร้องเพลงงานศพและเชิดสิงโตประกอบเสียงกลอง ตอนแรกๆไม่เป็นไรคณะร้องเพลงก็ร้องแต่จู่ๆก็ร้องให้น้ำตาไหลสุดท้ายเป็นใบ้บนเวทีร้องอะไรไม่ออก พอลงเวทีมายืนกรานว่ารู้สึกเย็นที่คอของพวกเขา มีลมเย็นเทลงมาที่คอของพวกเขาแล้วก็เจ็บเหมือนมีดบาดอยู่ในคอ ยังมีนักแสดงที่มาเชิดสิงโตพวกเขาเต้นแสดงมามากกว่า10 ปีและต่อตัวได้อย่างชำนาญ พูดง่ายๆว่าเต้นต่อตัวได้มั่นคงเหมือนอยู่พื้นราบ ผลคือนักแสดงคนหนึ่งล้มลงในวันนั้นน่องของเขาถูกตัดออกมีเนื้อหลุดเลือดไหลนองเต็มพื้น ทันใดนั้นหัวหน้าคณะเชิดสิงโตก็เปลี่ยนสีหน้าเพราะการเห็นเลือดในงานศพเป็นข้อห้ามใหญ่ในคณะเชิดสิงโต นักแสดงที่ตกจากเหตุการณ์ไม่ต้องการแม้แต่เงิน เขาต้องการจะออกไป หลังจากเออาโดยบอกว่ามีสิ่งผิดปกติ เมื่อเขาอยู่บนเวทีแสดงเขารู้สึกว่ามีมือดึงเขาอย่างแรง ผู้ตายคงไม่พอใจให้รีบไปกันเถอะ ญาติและเพื่อนที่มาร่วมงานศพก็แตกตื่นเช่นกัน มีคนกระซิบอย่าบอกนะว่ามีอะไรผิดปกติกับการตายของหญิงชราและเธอไม่เต็มใจที่จะกลายเป็นผี อยู่ตงชิวกล่าวต่อ เพื่อนของฉันสงสัยเกี่ยวกับการตายของแม่ของเขาและเรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นอีกครั้ง หากเป็นเช่นนี้ก็อาจเรียกว่าเป็นเรื่องบังเอิญ แต่เช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็ไปจัดของที่ส่งมาที่พวงมาลัยฉันพบว่ามีรอยเสียหายอยู่หลายอัน บ่ายวันนั้นเจ้าของร้านที่เขาสั่งซื้อศิลาหน้าหลุมศพโทรมาบอกว่าศิลาหน้าหลุมศพที่ปรับแต่งเป็นพิเศษสำหรับหญิงชรานั้นแตกแล้ว ป้ายหลุมฝังศพแตก กู่จือซางรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย อยู่ตงชิวรีบถาม ความคิดเห็นของซางซางคืออะไรมันเกิดจากความห่วงของหญิงชราคนนั้นหรือไม่ ฉันไม่แน่ใจไม่ว่าจะเป็นรอยแยกป้ายบนหลุมฝังศพหรือรอยบนพวงหรีดมันไม่ชัดเจนพอ มันไม่สามารถตัดออกได้ว่ามีคนเล่นตลก กู่จือซางพูดว่าแต่ถ้าไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นจะต้องมีวิญญาณร้ายเล่นตลก วิญญาณร้าย อยู่ตงชิวตัวสั่นกลัวเล็กน้อย กู่จือซาง ถูกต้องวิญญาณชั่วร้ายเป็นวิญญาณประเภทหนึ่ง พวกมันล้วนเป็นวิญญาณที่เกิดจากคนที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังและความเครียดแค้นหลังความตาย แม้ว่าพวกมันจะฟังดูทรงพลังแต่จริงๆแล้วพวกมันเป็นวิญญาณระดับต่ำสุดในบรรดาวิญญาณทั้งหมด พวกมันส่วนใหญ่เท่านั้นมีความเกลียดชังและความลุ่มหลง แต่ไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับชีวิตของพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงมีแต่ความคิดที่คลุมเครือซึ่งโดยพื้นฐานแล้วไม่สามารถทำร้ายใครได้ อย่างบางคนซื้อบ้านมือสองแล้วมีคนตายแล้วเจอของในบ้านถูกเคลื่อนย้ายแจกันบนโต๊ะจู่ๆก็หล่นลงพื้นประตูเปิดกลางดึก คนเหล่านี้ล้วนเป็นคนตายในบ้านมันกลายเป็นวิญญาณที่ผูกพันมันยังคงคิดว่านี่คือบ้านของตัวเอง และต้องการขับไล่คนมาอยู่ทีหลังออกไปแต่มันไม่มีความสามารถในการฆ่าคน ดังนั้นมันจึงทำได้เพียงทำให้ผู้เข้ามาอยู่ใหม่ตกใจและต้องการให้ย้ายออกไป ถ้ามีวิญญาณในงานศพของเพื่อนของคุณมันคือหนึ่งในนั้น เดิมทีงานศพเป็นพิธีกรรมเพื่อส่งวิญญาณซึ่งรวบรวมพลังหยินจากบริเวณโดยรอบ เพื่อนของอยู่ตงชิวจัดงานศพด้วยการเล่นและร้องเพลงเชิญวิญญาณเหล่านั้นให้มาดูละคร หากเป็นวิญญาณที่ทรงพลังมันคงไม่ง่ายแค่ทำของเสียหายและคนล้มลงกับพื้น อยู่ตงชิวเข้าใจว่านั่นคือวิญญาณชั่วร้ายนั้นไม่ต้องการให้พิธีศพดำเนินต่อไป และทั้งหมดนั้นทำให้เราหวาดกลัวและป้องกันไม่ให้หญิงชราถูกฝัง เข้าใจแล้ว กู่จือซางกล่าวว่า แม้ว่างานศพจะดึงดูดวิญญาณจำนวนมากเพื่อดูความบันเทิง โดยทั่วไปแล้วพวกเขาจะไม่สร้างปัญหาในงานศพ ดังนั้นจึงมีแนวโน้มที่จะมีบางสิ่งที่แปลกประหลาดเกี่ยวกับการตายของหญิงชราคนนี้ อยู่ตงชิวหายใจเข้าลึกๆเป็นกรณีนี้จริงหรืออันที่จริงคุณรู้จักเพื่อนที่ฉันพูดถึงด้วย กู่จือซางฉันก็รู้จักเขางั้นหรือ ใช่แล้วเขาคือผู้อำนวยการหลิวจิน กู่จือซางรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเธอไม่ได้คิดว่าจะเป็นเขา หลิวจินผู้กำกับที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งโด่งดังไปทั่วโลกด้วยผลงานเปิดตัวของเขา ภาพยนตร์ที่เขาสร้างในปีนี้ล้วนเป็นภาพยนตร์ฮิตที่ส่งเข้าชิงรางวัล ตำนานแห่งท้องทะเลเป็นละครทีวีเรื่องแรกที่เขาเข้ามาถ่ายทำ อยู่ตงชิวอธิบายว่า จริงๆแล้วหลังจากงานศพวันนั้นผู้อำนวยการหลิวได้เชิญปรมาจารย์หลายคนมาที่บ้านของเราเพื่อขอให้ช่วย แต่ไม่มีคนไหนมีทางออกที่ดี ปรมาจารย์ด้านอาถรรพ์บางคนยังกล่าวอีกว่า งานศพจะดึงดูดวิญญาณจำนวนมากและเป็นการยากที่จะบอกว่าวิญญาณตัวใดที่ก่อปัญหาและแนะนำให้หลิวจินทำลายมันทั้งหมด แต่หลิวจินกลัวแม่ของเขาเป็นหนึ่งในวิญญาณเหล่านั้น ดังนั้นเขาจึงไม่เต็มใจที่จะใช้วิธีนี้ อาจารย์อาถรรพ์บางคนยังบอกด้วยว่าหญิงชราเสียชีวิตอย่างกระทันหันโดยไม่รู้ตัว หรือเธอไม่เต็มใจที่จะยอมรับว่าเธอตาย เธอจึงสร้างปัญหาในงานศพและตราบใดที่เธอเอาชำระความแค้นของเธอได้ เธอก็สามารถถูกฝังได้ตามปกติ เมื่อวานนี้หลิวจินพยายามฝังโลงศพในสุสานที่เธอซื้อมา วันนั้นฝนไม่ตกและพื้นสุสานก็เรียบและสะอาด แต่จู่ๆคนหามโลงศพสองคนก็เดินโซเซจนเกือบทำโลงหล่น ตอนนี้เขาไม่กล้าที่จะผลีผลามอีกต่อไป ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงเลือกที่จะระงับการฝังแม่ของเขาชั่วคราว ในช่วงที่เกิดอุบัติเหตุหลิวจินหยุดงานถ่ายทำทั้งหมด เขาโทษตัวเองและรู้สึกใจสลาย เขารู้สึกเสมอว่าเขาละเลยสุขภาพของแม่ เป็นเพราะวันนั้นเขากลับบ้านไม่ทันและพบว่าแม่ของเขากำลังป่วย เธอจึงนอนบนพื้นเย็นนานกว่า10 นาทีด้วยอาการแน่นหน้าอก คนที่ตายไปอย่างเจ็บปวดใครจะไม่รู้สึกขุ่นเคืองสักนิด อยู่ตงชิวพูดทางโทรศัพท์ ที่จริงฉันรู้มากเพราะหลิวจินเปรียบเหมือนเป็นพี่ชายของฉันและแม่ของเขาก็เป็นผู้มีพระคุณของฉัน ฉันไม่อยากเห็นพี่ชายต้องมาเจ็บปวดและไม่มีความสงบสุขหลังจากคุณป้าเสียชีวิต จึงมาถามซางซางว่าช่วยสืบให้หน่อยได้ไหม กู่จือซางครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งลังเลอยู่ในใจ เมื่อนึกถึงสิ่งที่ระบบพูด เธอจึงพูดกับหยูตงชิวที่ปลายสายว่า ฉันสามารถแก้ปัญหานี้ได้แต่ฉันต้องการสิ่งตอบแทน หยูตงชิวรีบพูดว่าเรื่องเงินไม่มีปัญหาไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็ตาม ฉันไม่ต้องการเงิน น้ำเสียงของกู่จือซางนั้นราบเรียบ ฉันต้องการเพียงหนึ่งข้อคุณก็รู้ว่าคืออะไร คุณสามารถบอกผู้อำนวยการหลิวให้เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าคุณตกลงพรุ่งนี้นัดได้เลยฉันต้องไปหาวัตถุอุปกรณ์ก่อน เธอนั่งอยู่หน้าโต๊ะและมีเหรียญจักรพรรดิถงเป่า3ชิ้นอยู่บนโต๊ะระหว่างทางที่โทรออกเธอได้ทำนายเหวินเทียนกัวอีกครั้ง ปัญหาของการทำนายยังคงเป็นการสรุปทางสวรรค์รวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง แม้ว่าจะยังไม่มีอะไรแต่อย่างน้อยก็ไม่เป็นสถานการณ์ของสามหยินอีกต่อไป ผลการทำนายออกมา2หยินและ1หยางบนเหรียญจักรพรรดิ3เหรียญ ซึ่งแสดงว่าเรื่องที่เธอถามพลิกกลับเล็กน้อย บางทีหลังจากรวบรวมพลังบุญและคำทำนายอีกครั้งก็อาจเปลี่ยนแปลงไปได้ เมื่อเธอจัดการเรื่องต่างๆอีกฝ่ายก็มีส่วนทำบุญและจ่ายเงินค่าสินค้าต่างๆประมาณ10 นาทีต่อมาข้อความใหม่ก็ปรากฏขึ้นในโทรศัพท์ ข้อความจากหยูตงชิว ซางซางผู้อำนวยการหลิว ตกลง วันรุ่งขึ้นกู่จือซางทำตามคำแนะนำของหยูตงชิว เธอมาถึงบริเวณวิลล่าสไตล์ยุโรปขนาดใหญ่ หยูตงชิวซึ่งรออยู่ที่นี่เป็นเวลานานเห็นเธอกำลังมาและโบกมือให้เธอ ซางซางมาแล้ว ชายวัยกลางคนเมื่อเห็นกู่จือซางก็ทำหน้าไม่เชื่อ ตงชิวอาจารย์ที่คุณกำลังพูดถึงคือกู่จือซางหรือ หยูตงชิวพูดอย่างจริงจัง ซางซางมีพลังมาก ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าเธอแก้ปัญหาก่อนหน้านี้ของฉันได้ อย่าอ่านข่าวลือสกปรกบนอินเทอร์เน็ตเธอเป็นคนดีจริงๆหลิวจินยังคงไม่เชื่อและตอนนี้เหลืออีกเพียง3คะแนนใน10จากความคาดหวังไว้สูงของเขา สำหรับกูจือซางความรู้สึกของเขาซับซ้อนมาก หลิวจินมีบุคลิกที่รุนแรงเขาเป็นคนบ้างานที่รู้จักกันดีในวงการ ในแง่ของคนธรรมดาเขาเป็นแกนหลักตราบใดที่เขากำกับการถ่ายทำเขาจะทุ่มเทและอุทิศตนอย่างมาก แต่สำหรับในแง่ทางชีวิตเขายังไม่ได้มีความรักหรือแต่งงานเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากนี้เป็นครั้งแรกที่เขาได้รับผิดชอบการถ่ายทำซีรีส์ทางโทรทัศน์ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ประกอบฉาก การเลือกสถานที่หรือนักแสดงเขาเป็นคนพิถีพิถันมาก เหตุผลที่เขาสามารถทนให้ศิลปินที่มีทักษะการแสดงต่ำอย่างกู่จือซางเข้าร่วมกลุ่มได้ จริงๆเป็นเพราะลักษณะเฉพาะของตัวละครนั้นเป็นเช่นเดียวกับความพิเศษของตัวศิลปินเอง ซีหยูจิงกล่าวว่าหญิงในตำนานแห่งท้องทะเลมีบทบาทไม่มากนัก แต่เธอถูกกำหนดให้เป็นสาวงามอันดับหนึ่งในหนังสือและทุกครั้งที่เธอปรากฏตัวบนเวที เธอจะต้องสร้างความรู้สึกตกตะลึงเพราะรูปร่างหน้าตาของเธอ เมื่อคัดเลือกนักแสดงหลิวจินมองหาศิลปินหญิงที่เหมาะสม แต่มักจะรู้สึกว่าพวกเธอยังไม่สมบูรณ์แบบพอ จนกระทั่งเขาเห็นรูปของกู่จือซางบนอินเทอร์เน็ต เขาก็ตัดสินใจเมื่อเห็นใบหน้านั้นทันทีมันเป็นใบหน้าที่สามารถเรียกสายตาได้ทุกที่ และนั่นเป็นลักษณะของหยูจิงเธอจึงเป็นแคสติ้งที่ดีที่สุด ในความเห็นของหลิวจินผู้กำกับที่กำกับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ระดับนานาชาติมานับไม่ถ้วน เขานำดาราภาพยนตร์และนักแสดงมาแสดงมากมายเขาจะฝึกฝนนักแสดงดาวรุ่งได้ ข้อเท็จจริงได้พิสูจน์แล้วว่ากู่จือซางคือผลงานที่ดีของเขา เขาอยากจะหาคนมาแทนที่ศิลปินคนนี้หลายครั้งแต่เขาก็ต้องกัดฟันและอดทนหลังจากได้เห็นใบหน้านั้น หลิวจินรู้ว่ากู่จือซางได้เข้าร่วมในรายการวาไรตี้อภิปรัชญาเมื่อเร็วๆนี้ แต่ทุกคนในแวดวงบอกว่ากู่จือซางเขียนบทสคริปต์ได้ดีเพราะเธอเคยโชคร้ายในแวดวงมาก่อน ถ้าเธอรู้อภิปรัชญาจริงๆเธอคงเปลี่ยนโชคตัวเองไปนานแล้ว เขารู้สึกว่าอยู่ตรงชิวต้องถูกอีกฝ่ายหลอกแต่เขายังคงพยักหน้ามาที่กู่จือซาง ผมขอโทษที่ทำให้คุณลำบาก กู่จือซางยืนยันอีกครั้ง คุณแน่ใจหรือว่าจะแลกเปลี่ยนกับฉัน เมื่อสัญญาถูกสร้างขึ้นแล้วคุณจะไม่สามารถย้อนกลับได้ หลิวจินตกตะลึงไปครู่หนึ่งแต่เขาไม่คาดคิดว่าการแสดงจะออกมาดีทีเดียว ผมแน่ใจตราบใดที่แม่ของผมสามารถฝังได้ด้วยความสบายใจผมก็สามารถแลกอายุขัยของผมได้ กู่จือซางพยักหน้าและเดินนำไปด้านในของบริเวณวิลล่า